สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครับ ชั่วโมงคณิตศาสตร์วันนี้นะครับวันศุกร์แล้ว คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบ ทดสอบนะครับ เพื่อที่จะเป็นการสอบเก็บคะแนนนะครับ ซึ่งนะครับคุณครูก็เอาเนื้อหาจากที่เราเรียนมานะครับในช่วงต้นสัปดาห์ เอามาทดสอบพวกเราว่า พวกเรามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนเข็มนาฬิกาอย่างไร นะครับ มีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูหน้าตาแบบทดสอบพร้อมๆกันว่า แบบทดสอบของคุณครูนะครับทั้งหมด 15 ข้อ หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ นักเรียนครับ อันนี้คือแบบทดสอบนะครับที่คุณครูจะนำมาทดสอบเพื่อที่จะเก็บคะแนนสำหรับนักเรียนของ คุณครูนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้รู้ว่านักเรียนของครูเนี่ยเรียนไปมีความรู้มีความเข้าใจนะครับ แล้วก็มีการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้างนะครับ มีทั้งหมด 15 ข้อ อันนี้คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 กับข้อที่ 3 นะครับ ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 ข้อที่ 7 ข้อที่ 8 ข้อที่ 9 ข้อที่ 10 ข้อที่ 11 ข้อที่ 12 ข้อที่ 13 ข้อที่ 14 และข้อที่ 15 นะครับ อันนี้คือแบบทดสอบทั้งหมด 15 ข้อนะครับ คุณครูจะทำการเก็บคะแนนโดย 1 ข้อนะครับ จะมี 2 คะแนน รวมทั้งสิ้นนะครับ 30 คะแนน ขอให้นักเรียนนะครับทำมาให้ถูกต้อง นักเรียนสามารถนะครับเปิดย้อนกลับไปดูเนื้อหาในสิ่งที่คุณครูได้สอนมาก่อนหน้านี้นะครับ สามารถย้อนกลับไปดูก่อนได้เลยนะครับ เพื่อที่จะนักเรียนมาทำแบบทดสอบ จะได้คะแนนเต็มทุกข้อนะครับทำถูกทุกข้อ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำแบบทดสอบนะครับแล้วก็ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งกลับขึ้นมาให้คุณครูได้ตรวจนะครับ คุณครูก็จะทำการบันทึกคะแนนเป็นรายบุคคลให้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ